ต้นทุนที่ยิ่งใหญ่อาจไม่ใช่เพียงเงินทอง หากแต่เป็นจิตวิญญาณของการเกื้อกูลกันในสังคม กองทุนแม่ของแผ่นดิน มุ่งพลิกฟื้นจิตวิญญาณคนไทย ห่วงใย ให้โอกาส และใกล้ชิดดูแลกันภายในชุมชน เป็นพลังยิ่งใหญ่ แก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน ตามพระราชปณิธานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ กองทุนแม่ของแผ่นดิน ทุนตั้งต้นแห่งความดีงาม
ทุนแม่ของแผ่นดินบ้านคลองอลางหมู่ที่สิบหกตำบลบ้านแก้งอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว สวัสดีครับผมนายพัฒนาพรหมเผ่า ประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านคลองอลางหมู่ที่สิบหกตำบลบ้านแก้งอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วครับบ้านคลองอลางนะครับก็เดิมทีก็มีท่านพ่อใหญ่สังแล้วก็พ่อใหญ่สุบินสองท่านนี้เข้ามา จับจองพื้นที่เสร็จแล้วเนื่องจากที่มีความอุดมสมบูรณ์ก็ได้เชิญชวน ญาติญาติมาอยู่ด้วยนะครับ บ้านคลองอลางนั้นนะครับก็มีความอุดมสมบูรณ์ก็คือจะมีคลองเล็กๆเป็นจำนวนมากแล้วก็สองฝั่งคลองก็จะมีต้นอลางขึ้นสองฝั่งคลองจึงได้ชื่อว่าหมู่บ้านคลองอลาง เสร็จแล้วนะครับก็ คนส่วนใหญ่ครับก็จะ มีความผูกพันกับ อำเภอกบินบุรีนะครับเนื่องจากว่าเดิมนั้นก็อยู่ด้วยกันกับตำบลบ้านนาอำเภอกบินบุรีมีความผูกพันแล้วก็ทำมาหากิน อยู่กับเขตอำเภอกบินมีจำนวนประชากรร้อยครัวเรือนครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ หมู่บ้านคลองอลางครับก็ได้รับพระราชทานกองทุนเงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน ผลงานของกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านคลองอลางครับขั้นตอนการดำเนินงานของกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านคลองอลาง ขั้นตอนที่หนึ่งทำความเข้าใจโครงการทุกครัวเรือนกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านคลองอลางมีคณะกรรมการจำนวนยี่สิบห้าคนครับ ขั้นตอนที่สามรับสมัครครัวเรือนสมาชิกเข้าร่วมโครงการ
จำนวนสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านคลองอราง มีจำนวน หนึ่งร้อย ครัวเรือน เทียบกับข้อมูล จปฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย และเทียบกับข้อมูลทะเบียนราษฎร์ จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดห้า และมีประชากรจำนวน ห้าร้อยสามสิบ คน
ขั้นตอนที่สี่จัดตั้งกฎชุมชนเข้มแข็ง ขั้นตอนที่ห้าให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องยาเสพติด
ขั้นที่หก กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านคลองอาราง
ขั้นตอนที่เจ็ดประชาคมคัดแยกโดยสันติวิธี
ในการประชาคมคัดแยกโดยสันติวิธีพบผู้เสพจำนวน สอง ราย
ขั้นตอนที่แปดทำ กิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกันอย่างต่อเนื่อง ขั้นตอนที่เก้าการรับรองครัวเรือนปลอดภัยสัญลักษณ์ครัวเรือนปลอดภัยจากยาเสพติด
จากฟ้า ตรฐาน เพื่อท้องถิ่นไทย รักสามัคคี
ขั้นตอนที่สิบการรักษาสถานะของ
ให้มีจิตใจใฝ่ฝัน
ชุมชนเข้มแข็ง
ช่วยกันรักกันเตือนกันให้ทำดี จะขอ ตั้งปณิธานด้วยใจ อยากเย็นเพียงใดเปลี่ยนใจไปท้อไม่มี เถิดไว้ รวมจิตรวมใจให้เต็มที่ วันนี้ พรุ่งนี้ตลอดไป ขวัญถุงเป็นทุน พร้อมพลังศรัทธา เสริมด้วยปัญญาช่วยพาให้เราสร้างบุญ น้ำมือที่พร้อมจะให้ น้ำใจแผ่เพื่อเกื้อหนุน ด้วยที่พร้อมจะให้ น้ำใจแผ่เพื่อเกื้อหนุน ด้วยความซาบซึ้ง
ขอขอบพระคุณที่รับชมผลการดำเนินงานหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านคลองอารางครับ
รวม ตลอดไป